บัดนี้วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบเก้า ในการสวดมนต์ทำความเพียรที่ข้าพเจ้านายจิตตุพล วิทุรักษ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตจักกะวาเรสุอัตตราคจันตุเทวตาสตมัมมุนิราชสาสุนตุสักขโมคทังสกิกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนติเปเตจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวทูมิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลทรวิสเมยคคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรยัมพันตาธรรมสวนกาโรยัมพันตาธรรมสวนกาโรอยัมพทันตา บทที่สองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่นมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิบทที่หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสังยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสเตเมหุตุสัพพตานัตถิเมสังยังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสรังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมหุตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกาวิโตอันตโรปุริสาธรรมสารติสัตถาเตบมุสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกมัญโกมัญโกปตา ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิเตบทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาสังโฆยะปฏิปันโนภควโตสาสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาสังโฆยติตังยตาริปุสายุขานิ อันตาปุริสาภุกราไอสัมภควโตสาสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชลีกริโยตุรังปุญญเกตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคัน ยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอัตตลิเคสเพวะปุตาสุมนาภวันตุอะโทปิสักขจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามิทะสัพเพเมตังกโรธามานุสยาปชายะทิวาจะระโตจะหารันติเยภรินตัสมาหิเนรคทะอัปปมัตตายังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมะ สมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทระตังเปตังเอเตนะเสจนะสุวันติหนตุขยังวิราคังอะมะตังปณิตังยัตทัชชะคา สักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมระตังเปตังเอเตนะเสจนะสุวันติหนตุ ยัมพุทธเสโทปะริวันนะเยสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิจติอิทัมปิธัมเมระตังเปตังเอเตนะเสจนะสุวันติหนตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุ คาตสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิ อิทัมปิสังคิรตังเวตังเอเตนะเสจนะสุวันติโหนตุเยสุปยุตตะมะนะสาทันเนนะนิกามิโนโคตะมะ สาสนามหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะรัตามุทานิพุติงพุนชะมานาอิทัมปิสังคิรตังเวตังเอเตนะเสจนะสุวันติโหนตุ ยะทินทกิโรปทเวงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพพุริสัง วัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัจจติธัมปิสังคิรตังวิตังเอเตนะเสจนะสุนติหนตุ เยอริยสัตตจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนติสัพ ผู้สัพปมัตตาเต นะเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังคิรตังวิตังเอเตนะเสจนะสุวันติหุนตุสหวัสสะทัสนะสัมปทายะตะยัต สุธัมมาชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจิตัญจะสีลัพพตังวาปิยทัตติกินจิจตูหะปะเยหิจะวิปมุตโตชะ จาพิธานานิ อะภโพกาตุงอิทัมปิสังคิรตังมิตังเอเตนะเสจนะสุวันติหุตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภโพโสตัสสะปฏิจจะทายะอภพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครตรังมิตังเอเตนะเสจนะสุวันติหุนตุวะนะปคุมเพ ยะถาปุจิตะเคขิมหานามาเสปทมัสมิงกิเมตทุปมังสัพพ ธัมมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระตังมิตังเอเตนะเสจนะสุวันติหุนตุวโรวรัญญูวรโตวราโรนุตตโรธัมมวรังเทสยิอิทัมปิพุทเทระตังมิตังเอเตนะเสจนะสุวันติหุนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะ จิตตา ยะติเกภวัสมิงเตขีนะพีจาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายมติโปอิทัมปิชกิรตังมิตังเอเตนะเสจนะสุวันติหุนตุยานิทพุตานิสมากตานิปุมานิวายานิวอันตริเกตถาคตังเทวมนุสปุจิตังพุทธังนัมสสมาสุปติหุนตุ ยะยิทาวุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมุสปุตังธัมมังนัมสสามสุวติตุยานิทาวุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวันตริเคตถาคตังเทวมุสปุจิตังสังฆานัมสสามสุวติหุนตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานา ติยปริต สัพพโลกวิสัพพะโลควินิมุตโตสัพพสันตามภวจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสรัญจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง บทที่สิบสองอาทิ อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยยังวิหารติขยาสีเสสติงภิกขุสหัสเสนะตถะโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณอทิตังจักขุสัมปัสโสอทิโต ยัมปิทังจักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปสัจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขังสุขังวาตบิทิตังกินะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตังชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปริเทวิหิทุกขิหิทมนัสเสหิ อุปยาสีหิอทินติวะทามิโสตังอทิตังสตาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมปัสโสอทิโตยมิทังโสตสัมปัสสะปัจจยาอุปสัจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังสุขังวาตบิอทิตังกินะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตังชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปริเทวิหิ โทมนัสเสหิอุปยาสีหิอทิตติวะทามิขานังอทิตังคันธาอทิตาคณวิญญาณังอทิตังคณสัมปัสโสอทิโตยมิตังคณสัมปัสสะปัจจยาอุปสัจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังสุขังวาตามปิอทิตังกินะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโทหะกินาทิตังชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปริเทวิหิทุเกหิโหมนัสเสหิอุปยาสีหิอทิตันติวะทามิ ชีวหาอทิตารสาอทิตาชีวหาวิญญาณังอทิตังชีวหาสัมปโสอทิโตยัมมิตังชีวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังกินะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตังชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปริเทวิหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาสีอทิตันติวะทามิกายโยทิโตปะทัมภาอทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมปโสอทิโต ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขังสุขังวาตัมปิอทิตังกินะทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตัง ชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปริเทวิหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาสีอทิตันติวะทามิ มโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมปโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหะกินาทิตังชาติยาชรามะเรนะโสกิหิปริเทวิหิทุเกหิโทมนัสเสหิ อุปยาสีอทิตันติวะทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิปินิพินทปิรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาณปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขังสุขังวา ตัสมิปีนิพินติโสตสมิปีนิพินติสัทเทสุปีนิพินติโสตวิญญาเนปีนิพินติโสตวิญญา โสตสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิทังโสตสัมผัสเสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิปีนิพินติคณะสมิปีนิพินติขันเตสุปีนิพินติคณะวิญญาเนปีนิพินติคณะสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิตังคณะสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิปีนิพินติ ชิวหายปีนิพินติรเสสุปีนิพินติชิวหาวิญญาเนปีนิพินติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิตังชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิปีนิพินติกายสมิปีนิพินติโพธัสเสปีนิพินติกายวิญญาเนปีนิพินติกายสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิตังกายสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิปีนิพินติมนัสมิปีนิพินติธัมเมสุปีนิพินติมโนวิญญาเนปีนิพินติมโนสัมผัสเสปีนิพินติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิปีนิพินตินิพินนังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมมจริยังกตังกนิยังนาปนังอิทัตตายาติปชนาติติตัมโมจาภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทุงอิมัสมินจาปานาเวยากรัสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนันตลักขณสุตตังเอวเมสุตังอีกังสมยังภควาภานาสยังวิหารติ อิสิปตเนวิคัตตาเยตระโหภควาปัญจวัคคียภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอะนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะหิทังรูปังอภัทยสังวัตยะระเปทาจารูเปเอมเมรูปังโหตุเอมเมรูปังมาโหสิติยสมาจโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภัทยสังวัตตินะจารพติรูเปเอมเมรูปังโหตุเอมเมรูปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะหิทังเวทนาปทายสังวัตตยระเพทะจะเวทนายะเอวเมเวทนาหุนตุเอวเมเวทนามาอโหสิติยสมาจโขภิกขเวเวทนานัตตาตัสมา เวทนาภาทายสังวัต วัตสังวัตตินะจารพติเวทนายะเอวเมเวทนาหุนตุเอวเมเวทนามาอโหสิติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทัง สัญญาภาทายสังวัตตยระเปทาจะสัญญายะเอวเมสัญญาหุนตุเอวเมสัญญามาอโหสิติยสมาจโขภิกขเวสัญญานัตตาตัสมา สัญญาภาทายสังวัตตินะจารพติสัญญายะเอวเมสัญญาหุนตุเอวเมสัญญามาโหสิสังขารานัตตา สังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอวิวสังสุนายิทังสังขาราอภาทายสังวัตโยระเพทาจะสังขาเรสุเอวเมสังขาราหุนตุเอวเมสังขารามาอะเหสุติยสมาจโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราภาทายสังวัตตินะจารพติสังขาเรสุเอวเมสังขารา หุนตุเอวเมสังขารามาอะเหสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณจาหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังวิญญาณังอภาทายสังวัตเตยระเพทาจะวิญญาณเอวเมวิญญาณังหุนตุเอวเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายสังวัตตินะจารพติ วิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตากิมัญญถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวตินิจังภันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวติทุกขังภันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตาติโนเหตังภันเต ตังกิมัญญถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวติอนิจจาภันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตาติโนเหตังภันเตตังกิมัญญถาภิกขเวสัญญานิจาวาอนิจจาวติอนิจจาภันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตากิมัญญถาภิกขเวสังขารานิจาวาอนิจจาวติอนิจจาภันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติ อนิจจังภันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกาลังนุตังสมุ นุตัง สะมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานังคตาปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทังวาโอลาริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเดตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอมมิตังยถาภูตังสมปัญญาทัตพัง ยากาจิเวทนาติตานังคตาปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาเยทุเร วายาทุเรสันติเกวาสภาเวทนานิตังมะมะนิโสหามัสมินาเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญาทัตปังยากาจิสัญญาติตานาคตาปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสภาสัญญานิตังมะมะนิโสหามัสมินา เมโสอัตตาติเอมเมตังยถาภูตังสัมมปัญญาทัตปังเยเกจิสังฆนาติตานาคตาปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพ เพสังขารานิตังมะมานิโสหามัสมินาเมโสตาติเอมตังยถาภูตังสมปัญญาทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังติตานะคตาปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสพังวิญญาณังในตังมะมานิโสหามัสมินาเมโสตาติเอมมิตังยถาภูตังสมปัญญาทัตพังเอวังภาษาภิกเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิปินิพินทติเวทนายปินิพินทติ สัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติสัญญาณสมิงปิ นิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปราอิทัตตายาติปชาติอิทัมโวจะภควาอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังวินาตุงอิมัสมินจะปานะเวยกนัสมิงพัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ